โดนนะครับโดนนะต้น ปลาแปนะตัวนี้ไซส์ประมาณโลนึง โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว ครับผมก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆและก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาตกชะโดนะครับที่แม่น้ำปิงนะครับวันนี้ก็มากับน้องต้นนะครับน้องต้น ครับผมสองคนนะครับ ครับผมแล้วก็ลองมาติดตามผลงานกันนะครับว่าจะมีปลาให้เพื่อนๆและนานาได้รับชมกันหรือเปล่าครับมาตกปลาเลยครับ โดนนะครับโดนนะต้น ปลาแปนะตัวนี้ไซส์ประมาณโลนึง ตีสุ่มก็โดนแล้ว
ร้อย
โอเค นี่ครับต้นนี่ยกปลาขึ้นโชว์หน่อย นี่นะครับปลาป่า โอเค
กีฬาที่กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ เปิดกล้องละ มีข้างงานของอ่ะ ที่แม่ปุ่งเขาหยึงอย่างแม่ให้จนกันนี่
อืม
ไปผิวน้ำดอดดอดอยู่ ไปไปแตะ ให้ผมของนะ
โอ้นั่นใหญ่แล้วเนี่ย
ก็น่านะมีสองข้อครับ
มันก็ใหญ่ละ เหมือนตำนึกอ่ะเหมือน เหมือนตำเว้ย เหมือนตำเหมือนตำ อันนอกนี่ของน้อยไปอะ
คอกน้อย
มันหายไปไหน
คนนี้มันมานี่เด็กกี้เนี่ยปกติปกติใส่น่ะคอกน้อยอ่ะ ไปอยู่น้ำดอดดอดอ่ะ
หนักอ่ะแล้วมันหายไปไหนโอเคของน้อยโอเค ของน้อยที่ได้ปะกีน่ะ
อืม
เออนั่นมีหันเว้ย มันหนีเว้ย สองคอกนะครับตอนนี้ มันหนีคอกไง
ดูดโอ้ โห
มันหนีนะคอกใหญ่สู้ไง
โอ้โห ยกเหยื่ออะ เนี่ย
ตีของได้ของได้ ต้อมจะดีพวกไงนะ
ครบแน่บุ
มีซีดครบขนาดอ่ะ
บันลูกคู่เลย บันลูกคู่นี่ออกแน่ โอ้โหโอ้โห
เอ้าคือโอ้นะ ก็เลยอย่าขึ้นนะ ของน้อยกัน เหลือเข้าไกลนะ ของน้อยก็จะหายลง ไปทางใด
โอ้โหสะดุ้ง
เรือเข้าใกล้มันเกินนะจ๊ะ ไกลไกลมันได้ในโคกนี่ก็ไม่เนี่ย
สะดุ้งไปไปของกัน เดี๋ยวนี้
ที่มันบืดมันออกไปแล้วนะ
หุ่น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 
แรง โคกน้อยก็มีเพลแล้ว พอโคกใหญ่แล้วพอโคกน้อย สองคอกชดที่นั่นแหละคอกใหญ่ละเตียงป่า
คู่ก็ใส่ไป
ใส่ โอ้ โหใหญ่เลย โอ้ โหใหญ่เลย โอ้กินผิวน้ำมันปุ๊บ
มันมาติดขอที่
ปุ๊บปุ๊บ
ติดเขา
กินผิวน้ำมาปุ๊บ
ขอน้อยจะได้ขอมันน้อยแต่ของใหญ่ที่เอาใส่ขอน้อยเกินหน่อยสู้ผมแพ้
ตัวใหญ่นั่นนะ
แต่มันเหมือนติดติดมันเหมียวเนี่ยมันกระสูบมาขอหน่อย
ติดนี่ง้างเนี่ย
เรียบร้อย พี่ลิงของแง้งขอของแง้ง ของใหญ่บ่ ของใหญ่
มันก็
ลูกมัน ลูกมันมาแล้วครับ
ดีต่อเออเดี๋ยวโมโหละเดี๋ยวโมโหละ กันเดี๋ยวโมโหเลย โอ้มานี่เลยตัวมาเฮ้ย ตัวมาเฮ้ย ตัวลูกมันนะ
เอาละนักเอาละ
โดดแล้วโดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วครับโดดแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะครับตอนนี้ โอ้ โดนแล้วโดนเลย โดนครับโดนแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ หางหางหาง หาง หางหาง
ครับผม
โอ้ ไซส์สี่ สี่โลสี่ เนาะน่าจะมี
สี่ สี่ครึ่งละยาว
สี่ถึงห้า วางวางเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับของปีนี้นะครับผมไซส์ประมาณสี่ สี่กว่าๆนะครับน่าจะสี่ครึ่ง ครับผมมาแล้วครับ ลายสวยอยู่ หันหน้าก่อน
โอเคเห็น
โอเค แล้วอ่า